ฝนก็ตกเพราะฝน พอหน่อย พอ พอ บ่ต้องไปไกล น้อยน้อย บ่ต้องย่างลงไปไกล เอาเลย โอ้ ฝนตกฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง มื่นหัน ฟ้าก็ฮ้องว่าฟ้านี่ ถ้าบ่เป็นตากะปาให้ฝนหยุดก่อน จั่งหว่าน เป็นได มีบ่ บ่มี บ่ทันเนาะ มาถ่าอยู่เรือพี่ ถ่าอยู่เรือก่อน
ยังบ่อนอยู่นี่
ยังบ่อนอยู่บ่ ฟ้าก็ฮ้องเว้ย ถ้าฟ้าบ่ฮ้องก็อยู่ ฝนเพิ่นมาอีก แล้วหลอกหนึ่ง เฮาบ่ฟ้าวออกไปยามดอก เพราะว่ามันฝนมา โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิจั่งใดเลยแหตัวนี้ มันเนื้อหลาย แต่ว่ามันแหห่างเท่านั้นล่ะ มันบ่อนหม่องใด ย่างขึ้นไป ย่างขึ้นไป มันไกลกัน โอ้ ย่างมื่นว่าหั่น แนวฝนตกแต่ดินมันจะเลื่อนเด้ ระวังมันของทั้งตีนเด้อ ห้าวเลย ห้าวเลย แหก็ขาดเพราะแหได้น่ะ ของบ่จักเนาะ ของบ่ โอ้ ถ้าฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องไคอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้นั่นแน่ เรือเขาโค้งเค้งโค้งเค้งนะ เขาฟังโพดเลย เป็นได โอ้ย ปลาเวียนไผ่เก็บไว้เด้อนี่ เอิ้นปลาม่างนี่ เอาไว้เสียบ เสียบเบ็ดเพียก เสียบเบ็ดเพียก ได มีบ่ทันบ่ นี่คือบ่ทันมันวะ
ต้องเป็นโฟม
ฮะ ปลามั่งไปเก็บใส่เรือไว้ เอาอันนี้นี่เก็บไว้ เอาไว้ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเหยื่อลอยเลย เออใส่เบ็ดเปียกเลย เก็บเลย เอาไปเสียบเบ็ดเปียกเลย เอาใส่ถุงกระเป๋าไว้ กระเป๋าเก่งเลย อีหยังวะ คือบ่ทันมันวะ ลูกมันเบาบ่ ถ้ามันเอาแหลูก แหทีตัวนั้นหั่นลูกมันหนักดีได้เลย บ่ทันปลาเลย เออ ฝนตก ถ้าเบิ่งอีกจังหวะจักหน่อยก่อน ฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้อง บ่อนอยู่บ่ โอ้ เป็นลมเป็นฟอง บ่ทันปลา เอาแต่ปลามั่งเนี่ย พอได้ไปเสียบเบ็ด เสียบเบ็ดเปียก เสียบเบ็ดเหยื่อลอย เออ เสียบเบ็ดเปียก เดี๋ยวจักโต สองโต จักกะซ่าหน้าของน้ำหรือบ่จัก ปลาหยัง อ้าว ผู้โดยสารข้ามฟากกัน ถึงลมถึงฝนก็มาเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขามีชูชีพ เรือลำใหญ่ อุ่นใจได้อยู่ดอก เอาหินตัวนี้มาเต็งตัวหลัก ยามเบ็ดบ่ ปะ ได้ปลาเหยื่อสองสามตัว พยายามเบ็ดก่อน อ้าย บ่ทันได้มานำเขา ฝนตกกะน้ำบ่ขุ่น น้ำขุ่นๆ แต่ว่าฝนได้ตกสิก็ได้ลุ้นอยู่ดอกมื้ออื่น ถึงบ่ขุ่นก็ได้ เพราะว่ามันได้ฝนตกนะ ปลามันก็ตื่นน้ำ ตื่นฝน ไป พยายามอยู่ทางนอกพี่น้อง จั่งไปเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่ทางนอกพุ้นละ เริ่มเดินทางนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ ฝนตกฟ้าฮ้อง ฝนใหม่ฟ้าใหม่ พยายามเบ็ดว่าสิหมานอยู่บ่ เพราะว่าปกติก็ถ้าฝนตก หลังฝนตกนี่มีลุ้นอยู่นะพี่น้องครับ ส่วนนี้ก็เดินทางไปยามเบ็ดนะครับ ครับ พบพ้อกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ มื้อนี้พารับชมบรรยากาศนะครับ การหาปลาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือการใส่เบ็ดนะครับ พยายามเบ็ดนะครับ กลางแม่น้ำโขงคือเก่านะครับ พบพ้อกันคือเก่านะครับ ห่างหายไปหลายวันนะครับ มื้อนี้ก็เลยฝนตก ฝนใหม่นะครับ หลังจากฝนบ่ได้ตกมานานนะครับ ตอนนี้ก็จะออกไปยามหมดเวลาครับ ใส่เบ็ดกลางน้ำโขงนี่ครับ ว่าสิหมานคือผู้เพิ่นมายามก่อนช่วงเช้าเพิ่นว่าได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ปลายาง แต่บ่าวรัฐบ่ฮู้ว่าจะหมานอยู่บ่นะครับ ผมมายามเบ็ดมื้อนี้ บรรยากาศนี่แหละครับ ช่วงเช้าๆ สายๆ แน่นะ มื้อนี้มาสายนะ จะไปเบิ่งนำกันครับ สาวเผียกไปเรื่อยๆ พี่น้อง จะมีเสือกโปอยู่ ก่อนจะถึงเผียก ก่อนจะถึงเบ็ดก็จะจับโปแล้วก็ดึงโป เพราะว่าเฮาถิ่มกลางน้ำโขง เฮาก็ต้องถิ่มทุ่นไว้นะ โปก็คือทุ่นนั่นละครับ มายามมื้อใดก็บ่หมาน ก็เลยบ่ได้ค่อยเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อาจจะเห็นภาพช็อตเด็ดๆ พุ้นละ ยังเป็นสิเป็นตาเบิ่งแน่เนาะ ถ้าเบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิหมานอยู่บ่ เขาคือว่าได้บักหลายโล ว่าเจ้าของคือมิดอิมซิมอยู่วะ ซูนอยู่บ่ ซูนบ่ ฮะ ซูนก็มีลุ้นนะพี่น้อง ฮะ เป็นได ปลาหยัง
ปลายาง
ปลายางหน่อยบ่ ฮะ ทำนี่ก็ถือว่าโอเคละ แน่ เจิมแล้ว เจิมแล้ว <laughs> ครั้งแรก มายามเพิ่งถืก ถ้าฝนบ่ตกก็เลยบ่มีลุ้นเนาะ ฝนตกจังมีลุ้น บ่ค่อยถืกลวงมันปานใด ถมมาจากเนาะ
เหยื่อมันบ่ได้เสียบ เหยื่อมัน เหยื่อเก่า
โอ้ อาศัยเหยื่อเก่าเนาะ
แล้วก็มันจะได้หล่นไปนี่จ้ะ มันหล่อนกินหมด
เห็นตัวเดียวพี่น้อง เพียกนี่ ไคก็บ่ถืกเนาะ ครับ มันบ่แม่นรวงมันปานใด แต่ว่าก็ใส่ไปพอได้ยามนำหมู่